น้ำลายแตกยาวยาว ก้อยมักซีมซ่ามักซีม
ถั่วพูกับก้อยมักซีมขีบเอาต้นมะเผ็ดขีบคำมะเผ็ดนี้เข้าไป คำมะเผ็ด เป็นแว่นเป็นบวงจ้าคักคัก เอ้ย เอ้ย ถึงเผ็ดถึงส้มถึงแซ่บ
ซ้ำมักมีกันจังอ่อนจังพอดี พอดีพอดีกิน บ่มียง มาขุดซ้ำนี้แล้วก็สิมาซ่ามาก้อยกัน เผ็ดแดงเกลือมาใส่แป้งนัวผงชูรส จะหลายเสียบหลายซะน้อยเสียบน้อย แต่ก็มีซ้ำนี้ แล้วก็บ่วงมาสาวขยั่วขยั่วขยั่วปาด น้ำลายแตกยาวยาว ก้อยมักซีมซ่ามักซีม สบายดีพี่น้องปองไปบุตรสุผู้สุคน มาเด้อมากินมักซีมกินก้อยมักซีมกินซ่ามักซีม แซ่บๆ ก้อยมักซีมหรือว่าซ่ามักซีมยัวๆมามาสิบ่เว้าหลายใหญ่ห้าง มากินกัน ซ่ามักซีม มันทั่วยาว ถั่วพูกับก้อยมักซีมซ่ามักซีม ขีบเอาต้นมะเผ็ดขีบคำมะเผ็ดนี้เข้าไป หัวสีขาวหัวตะไคร้
หัวสิไข่กับกล้อยมักซีมซ่ามักซีมเนี่ย เข้ากันอำลำเนี่ย ขีบคำมักเผ็ดใช่ไหม คำมักเผ็ด เป็นแว่นเป็นบวงจ้าคักคัก เอ้ย เอ้ย ถึงเผ็ดถึงส้มถึงแซ่บ หมดสิเขา จะไปปะจะไปทิ่มจะไปคาด กินส้ม หมดสิเขา อืม ถั่วเหนียวเนี่ย กินอยู่ให้อยู่นา เฝ้าหนา เขาผมออก คนเกี่ยวหมดแล้ว เจ้าของเขาผมออก มากินมักซีมเฝ้าก้อนมาสั่น ถั่วพูนี่ก็คักขนาด คักแท้ๆถั่วพูเนี่ยกับมักซีมเนี่ย สะใจขนาด น้ำตาย้อยน้ำตาเน่า มาฮนี้สิขอลาพี่ลาน้องลงเพียงส่ำนี้ ขอโทษขออภัยขออนุญาตเด้อที่กินบ่สุภาพกินบ่จบบ่งาม ขอโทษขออภัยหลายๆเอามาฮนี้ก็สิขอลงคลิปนี้ไว้เพียงส่ำนี้ฝากติดตามคลิปต่อไปในเด้อบาย